บทสรุปนะครับดวงชะตานะฮะมีอยู่สี่ราศีครับในสัปดาห์นี้นะครับที่ไปต่อได้นะครับหรือว่ามีไอเดียที่คิดหรือที่ทำอะไรในช่วงสัปดาห์นี้ครับโอกาสจะประสบความสำเร็จมีสูงนะครับหรือว่าเรียกว่าพอจะคาดหวังนะครับในผลงานในช่วงสัปดาห์นี้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับหรือว่าถ้าคุณมีไอเดียหรือโปรเจกต์หรือว่าแนวความคิดหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นสิ่งใดนะครับก็ถือว่าโอกาสประสบความสำเร็จนะครับมีสูงนะครับสี่ราศีที่ว่านี้ครับมีดังนี้ครับราศีแรกครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับถือว่าดวงดีนะฮะคือราศีธนูครับในช่วงนี้เพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสครับแล้วช่วงนี้ก็ยังโคจรเป็นสี่กับลัคนาเขาเรียกปทุมเกณฑ์นะฮะคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับหรือว่ามีอะไรที่มันสนับสนุนถ้ามีจุดวิกฤตมันก็จะมีทางแก้ทางออกนะฮะ รวมไปถึงมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ครับอยู่ในเรือนกัมมะนะฮะซึ่งดาวพุธคือการงานโคจรเป็นมหาอุดนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่งานพอจะถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแล้วคุ้มนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้ดาวอังคารก็โคจรเล็งอยู่มาให้ความเหนื่อยแล้วก็ให้เรื่องของภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าผลงานมันถือว่าโอเคนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ร้อนผลงานนะครับหรือว่าเต็มที่กับงานหรือว่าแก้ปัญหางานก็จะประสบความสำเร็จนะครับราศีที่สองครับคือราศีสิงห์นะฮะ จะบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับ และช่วงนี้ไปอยู่คู่กับดาวพุธนะฮะซึ่งเป็นมหาอุดเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้น คู่ดาวเนี่ยมันทำให้เรื่องของการหมุนเงินนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะคล่องตัวขึ้นนะฮะและแถมนะครับดาวอาทิตย์นะครับดาวประจำตัวไปอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะฮะได้คู่สมพลกันด้วยนะครับมันก็เลยส่งผลให้มีโอกาสจะพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะฮะหรือว่ามีคนให้ของขวัญหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือคือมีอะไรที่มันเป็นดีๆหรือข่าวดีนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะฉะนั้นคนราศีครับราศีสิงห์นะ speed งานได้หรือว่าทำอะไรก็รัดกุมนิดนึงนะครับโอกาสจะประสบความสำเร็จก็มีด้วยนะครับแล้วก็แถมดาวอังคารอยู่ในภพลาภะโชคลาภด้วยนะครับก็ถือว่ามันเป็นช่วงที่มีความหวังในสิ่งที่คุณเหนื่อยลงไปนะครับฉะนั้นคุณ speed งานได้สิ่งที่คุณตั้งใจทำทำนะครับราศีที่สามนะฮะคือราศีกันนะฮะช่วงนี้คนราศีกันครับดาวพฤหัสยังเล็งอยู่นะครับก็เรียกว่าให้โชคลาภให้ความสำเร็จให้คนช่วยเหลือแล้วก็ให้ไอเดียอะไรใหม่ๆถึงแม้จะมีความเหนื่อยท้อล้าเนื่องจากว่าดาวอังคารนะฮะโคจรดาวอังคารเป็นดาวแห่งความเหนื่อยนะครับอยู่ในตำแหน่งเรือนภพกรรมะการงานนะครับฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ก็ยัง speed งานเยอะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาครับแต่ว่าดาวประจำตัวคือดาวพุธนะฮะโคจรเป็นเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดนะครับก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงมีกำลังมีพลังเป็นพิเศษนะฮะในช่วงนี้ก็เต็มที่กับงานได้แถมมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์ครับมาโคจรทับดาวศุกร์คือดาวการเงินโคจรทับอีกนะฮะดาวอาทิตย์คือชื่อเสียงหรือว่าผู้ใหญ่นะฮะให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือมีไอเดียในการจะแก้ปัญหานะครับมันก็เลยมีโอกาสที่คล่องตัวขึ้นแล้วก็สามารถที่จะคาดหวังในผลงานนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าดาวอาทิตย์ก็จะย้ายนะฮะไปอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับมันก็จะมีโอกาสที่หาเงินได้ดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรียกว่า ตักเรียกว่าเหมือนกับมือใครยาวเสาได้เสาเอาของคนราศีกันนะครับเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตักอะไรประมาณแบบนี้ครับคุณมีไอเดียคุณมีความคิดได้ speed งานแล้วก็เรื่องของคาดหวังผลงานได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือราศีกันเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวแต่ว่าเหนื่อยมันก็ยังเหนื่อยนะครับอย่างที่บอกว่าดาวอังคารคือดาวความเหนื่อยอยู่ตำแหน่งของการงานโคตรเหนื่อยเลยนะฮะแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจงเหนื่อยซะนะต่อมาครับราศีที่สี่ครับคือราศีเมถุนครับคนราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพุธด้วยนะครับแล้วโคจรอยู่ในภพ เรียกว่า อยู่ตำแหน่งภพพันธุนะครับมันเลยมีโอกาสนะครับที่จะทำกิจทำการทำใดก็ตามนะฮะมันมีคนช่วยเหลือนะครับอ่าแล้วก็ดาวประจำตัวก็มีความเข้มแข็งแข็งแรงไอเดียดีการแก้ปัญหาเด่นคนช่วยเหลือและก็การเจรจาเด่นเพราะว่าดาวพุธคือปากคำพูดวาจาการสื่อสารนะครับอยู่คู่กับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุเพราะฉะนั้นมันก็ไหลลื่นนะฮะฉะนั้นใครที่จะขายงานคุยงานเรื่องสำคัญสำคัญเนาะโอกาสสำเร็จมีครับแถมดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวเรื่องของไอเดียปัญญาผู้ใหญ่หรือคนสนับสนุนช่วยเหลือยังอยู่ในตำแหน่งภพกรรมะคือการงานก็มีคนพอจะช่วยเหลืองานหรือให้คำปรึกษาเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าในสี่ราศีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังเหนื่อยนะฮะไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับทั้งสี่ราศีนะครับเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วโอกาสที่จะคุ้มค่าหรือว่ามันอาจจะ speed งานได้หรือว่าถ้าถูกเร่งงานมานะครับเร่งนะไม่ใช่เล่นงานนะเร่งงานมาคุณก็จะแก้ปัญหานะครับหรือว่างานด่วนปุบปับฉับพลันคุณก็จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ดวงทั้งสี่ราศีนะครับโอกาสจังหวะมันมาครับคุณอยากทำอะไรรีบทำคุณจะคุยขายงานเจรจาเรื่องสำคัญเดินทางไปไหนหรือว่าจะแก้งานสิ่งใดจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรนะครับหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะ คุยเรื่องสำคัญสำคัญคนสำคัญนะครับนี่คือสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้ในช่วงนี้นะครับอุปสรรคมาตามปกติแหละนะครับแต่ว่าเราจะมีวิธีแก้ปัญหาแล้วก็อุปสรรคได้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงเด่นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ดีเป็นพิเศษครับส่วนราศีอื่นนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมันอาจจะลองรองมาหน่อยอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับมันถึงจะคุ้มค่านะฮะหรือว่าอาจจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็จะฟันฝ่าก็ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับมันก็จะแก้ได้เพราะฉะนั้นราศีอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะเหนื่อยนะครับเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าในเรื่องของงานหรือก็เรื่องของผลนะฮะก็เรียกว่ายังพอจะสู้ไหวยังพอจะ พอจะเหมือนกับภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวดูสัปดาห์หน้าว่ามีราศีอะไรที่เด็ดๆบ้างครับราศีนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ